สวัสดีครับก็อยู่ในเกม Line Rangers วันนี้ก็จะมาเปิดกาชา ครั้งเดียว มีปัญญาเท่านี้แหละ ไม่ลีลาแล้วกัน เห็นเขาได้ ง่ายๆ อยากได้มั่งอะ ขอตัวใหม่ ขอแมว กวัก สีทอง ตัวแรก ลาไม่ดีปะ โอ้ ลาไม่ดี ตัวสามแล้ว นี่มันปีใหม่นะ ขอตัวใหม่ดี มีแล้ว ตัวหนึ่ง จบ เนี่ย มีแล้ว เดี๋ยว เมื่อกี้ไปเล่น stage พิเศษมาได้ตัวนี้มา นี่ครับ ครับตัวนี้โชว์เลยแล้วกันนะ กบพร้อมครับ เสียอย่างเดียวไม่มีตัว ยังไงก็ทำครับตัวนี้ หมดไปแล้วนะ บี้เรา หมด ขออัพพวกนี้ก่อนละกัน อีกตัวเดียว แมวเหมียว ตัวนี้เป็น8ดาวตัวแรกที่ผมมีเลยนะ เจมเนี่ย สายฮิว ฮิวเลือดให้เพื่อนเนี่ย ตั้งแต่ซีซั่นแรกเนี่ยยังไม่เป็น super master อีก ไหนอีก รู้สึกมันยังมี ทำไมเขาได้แต่ตัวสีทองกันวะ หมดนะ เหลือตัวนี้ เอาเลยไหม เอาเลยก็ได้ ไม่ซีเรียส เต็มแล้ว สวยงาม สกิลนะครับ แจกขนมโมจิ สร้างโล่ในบริเวณ 2 วินาที สร้างเพิ่มความเร็วในการโจมตีของพรรคพวกอีก 200% 9 วิ มันตัวอ่างปะวะ เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของพรรคพวก 200% 9 วิ 200% 2 เท่า วิ่ง100ก็จะเป็น300หรือเปล่า สร้างความเสียหายในบริเวณอีก 2,500 ของพลังโจมตี ลดความเร็วในการโจมตีของศัตรู อันนี้เหมือน ซูเปอร์ฮีโร่มูนหรือเปล่าวะ slow down ขาดนี่6อันเนี่ย ต้องมาย่อยอีก โอ้ย ยังไงเราไม่มีก็ จัดไป จำเป็น ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น เหลือไว้สัก10พอ เอาไปแค่10แล้ว เก็บไว้เผื่อได้แมว <laughs> ฝันเอา เหลือไว้สัก10เยอะอยู่นะ ก็ save หมดครับ วินาทีนี้ มา 2 3 4 5พรุ่งนี้ค่อยมาดู มาต่อกัน ไหนล่ะ อย่างสวยอะ ร่างอัลต้า ขาดนี่2เล่นอีก3พอดีเป็น5แล้วถ้าได้นี่อีก ต้องรออีกอันหนึ่งเหมือนเดิม น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ ถึงจะได้รีวิว คิดว่านะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เหลือเฟือ ทำเลยไม่ต้องลีลา จบ เล่นเก็บเวลก็ได้บ้าง ท้ายคลิปเดี๋ยวผมพาไปดูในเฟซนะครับ ไปดูคนที่เขาเปิดได้กัน เนี่ย Rangers ตัวใหม่นะครับ พามาดูนี่ 50 ปีของแอดมิน เปิดตอน 4 ทุ่มครึ่ง โอ้ร่างอันตาสีทอง สุดโหดมาทักทายเป็นกาชาแห่งความ โชคดีจริงๆครับ เฮงๆรวยๆ HP ขนาดยังไม่ได้อัพอ่ะ 82,000 แร่ 1,800 ก็แพงอยู่นะ ผมดูไหนวะ ดูนี้บ้าง เนี่ยครับ กูมาสายฟรีคนแรก เอาตัว อื่นนะ บี้ก็เยอะแต่เขาไม่ใช้ครับ 300B ไม่ได้อะไรเลยเช่นกัน สู้ต่อไปเรา คนนี้ 300B ได้ร่างอันต้ามาเลยครับ ตัวอันต้าในรอบหลายเดือน โอ้โห ดูดิ คนอื่นเขายังมีมาทักทายเลยอะ เราอะ ดอกเดียวรู้เรื่อง 50 บี้แน่เลย 1,200 ได้มาตัวเดียว กับตัวนี้ร่าง7ดาวอีกตัวหนึ่ง ผมมาเม้นด้วย ถุงทอง ดูดิครับ บางคนเขาก็ได้กบ8ดาวอะ มันน่าเจ็บใจไปเลย ดูดิ โอ้โห ทิ้งไอดีด้วย เนี่ยครับ ถ้าใครอยากเพิ่มดูไอดีครับ เขาทิ้งไว้ให้ ดูดิ เปิดอย่างนี้ก็ได้ 7ดาว กล่องฟรีนะ เฮ้ย เดี๋ยว ใครวะ โอ้โห 7 8 8 อันต้า โอ้โห จะดวงดีไปไหนเว้ย เนี่ย แล้วคนที่มันไม่มา มันก็ไม่มาเลยนะ นี่คนนี้ได้เป็นผมเนี่ย 1 รูบี้เนี่ย พาเข้าไปดู ในเกมอีก มีใครเปิดหรือยังวะ ขนาดบี้เพิ่งออกนะครับ ไปเปิด ก็อย่างที่เห็นไม่ได้อะไรเลย ยังไม่มีใครเปิดมั้ง เดือนนี้ไม่มีเกียร์ใหม่ด้วยครับ มีแต่ Rangers หรือไม่เกียร์ก็อาจจะตามมาทีหลัง ยังไม่มีคนเปิดแน่เลย ใครจะ รีบมาเปิดขนาดนี้นะ ไม่ใช่คนไทยอะ คนไทยละเฮอกันนะครับ อัปเดตใหม่ก็รีบอะ แต่วินาทีแรกเลยอะ ดูดิเขายังไม่มีเลยอะ ยังไม่มีใครเปิด ตัวนี้ไม่มีครับ อีเวนท์ที่แล้ว เปิดไม่ได้ ถ้ายังไงคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้า จะมารีวิว ตัวนี้ โคนี่ดังโกะ เอ้ยไม่ใช่ร่างอันต้า ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข คิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนานะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง บ๊ายบายครับผม